เรากลับมาที่พูดถึงเรื่องของการตรวจสอบพลเอกประยุทธ์ลงพื้นที่หาเสียงช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา
อืม
แต่เจนบอกว่าอย่ามองเป็นเรื่องการเมืองเลยผมทำงานมา ห้าหก ปีแล้ว สี่ห้า ปีแล้วเนี่ยนะก็ถือเป็นการทำงานเพื่อบ้านเมืองแต่ว่า
อ่า ก็ถือว่าเป็นธรรมดาที่มีทั้งคนชอบคนไม่ชอบ
เออแต่แต่คนนี้ก็ไม่คิดอย่างนี้
ครับ
คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์นะคะบอกว่าการลงพื้นที่ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีหัวหน้าคสช.โดยเฉพาะกรณีเขตบางแคเนี่ยซึ่งปฏิเสธไม่ได้ว่าไม่ใช่เป็นการไปหาเสียงนั้นมองว่าคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ควรต้องทำการตรวจสอบว่าเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายหรือไม่ซึ่งตัวเองก็ไม่แน่ใจว่าการที่นายกลงพื้นที่มันเกี่ยวข้องกับการบริหารราชการแผ่นดินยังไง อยากให้มีการสร้างบรรทัดฐานที่ดี ทั้งนี้หากพลเอกประยุทธ์ตัดสินใจว่าจะไม่ลาออกเนี่ยก็ควรจะทุ่มเททำงานในเชิงนโยบาย
อืม
และก็สะสางปัญหาที่ยังค้างค้างอยู่แต่จากการที่สังเกตพบว่าที่ผ่านมาการลงพื้นที่ของนายกไม่ได้ตอบโจทย์ดังกล่าวเลยปัญหาที่ค้างค้างหรือการทุ่มเทเชิงนโยบายเลยเนี่ย
อืม
ซึ่ง มันไม่ใช่เรื่องของการได้เปรียบเสียเปรียบเพราะคนในกรุงเทพเนี่ยเขาไม่ชอบคนที่เอาเปรียบคนอื่นอยู่แล้วแล้วก็ไม่หวั่นไหวกับการใช้อำนาจรัฐแม้ในต่างจังหวัดอาจจะมีหวั่นไหวกับอำนาจรัฐบ้างแต่ประเด็นหลักคือต้องสร้างบรรทัดฐานทางการเมืองที่ถูกต้อง คือหากเราอยากเจริญก้าวหน้าอย่างอารยประเทศแต่ไม่มีมาตรฐานทางการเมืองก็คงเป็นไปได้ยากดังนั้นการใช้พรรคการเมืองที่เป็นมาตรฐานสากลก็จะเป็นคำตอบหนึ่งที่ทำให้การเมืองดีขึ้น
อืม
นะคะนี่ก็เรียกร้องให้กกต.เข้าไปตรวจสอบนะว่าลงพื้นที่สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยคนพูดถึงกันเยอะเนี่ยเข้าข่ายหาเสียงหรือไม่
อืมครับ
เรื่องยังไม่ลาออกนี่บิ๊กป๊อกออกมาพูดถึงเรื่องนี้เหมือนกันนะคะ
เหตุผลเนี่ยเหตุผล
พี่ชายพี่รองนะคะพลเอกอนุพงศ์ เผ่าจินดารัฐมนตรีมหาดไทยตอบคำถามนักข่าวเรื่องกรณีพรรคการเมืองเรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาลาออกจากตำแหน่งในช่วงเลือกเลือกตั้งพลเอกอนุพงศ์ให้สัมภาษณ์ไว้ว่าเอ๊ะทำไมถึงไม่ต้องลาออกไปฟังเสียงพลเอกอนุพงศ์กันค่ะ
เริ่มจะมีกระแสมากขึ้นเรื่อยๆเกี่ยวกับเรื่องของ
ผมคง วิจารณ์ วิจารณ์ในเรื่องของกฎหมายหรือไม่วิจารณ์ในเรื่อง
ตัวคงไม่ไปวิเคราะห์วิจารณ์ในเรื่องกฎหมายหรือความได้เปรียบเสียเปรียบทางการเมืองเพราะในทางการเมืองนายกเองเขาก็ไม่ได้ไปหาเสียงนี่ท่านไปปฏิบัติหน้าที่ตามปกติอย่างที่เคยเป็นมาตลอดสี่ปีส่วนตัวขอชี้แจงในอีกมุมหนึ่งว่าในอีกสองเดือนข้างหน้าจะมีพิธีสำคัญของประเทศจึงควรให้นายกรัฐมนตรีอยู่ต่อเพื่อปฏิบัติหน้าที่
อืมครับ เอ่อเรื่องร้อนอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องพรบข้าว
ค่ะ
วันนี้มีท่าทีจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์คุณกฤษดาบุญราชนะครับที่บอกว่าร่างกฎหมายฉบับนี้เนี่ยออกโดยสนชนะไม่ใช่ร่างของรัฐบาลคือโบยไปที่สนช
ค่ะ อืม
เขาก็อธิบายนะว่ากระทรวงเกษตรเนี่ยได้ส่งอธิบดีกรมการข้าวไปเป็นกรรมาธิการพิจารณากฎหมายเนี่ยในวาระสอง ขณะนี้วาระสองยังพิจารณาไม่แล้วเสร็จกระทรวงเกษตรได้เสนอความเห็นในกฎหมายนี้สองประเด็นคือหนึ่งยังไม่ควรกำหนดให้มีการลงทะเบียนผู้ประกอบการค้าพันธุ์ข้าวและสองการรับรองพันธุ์ข้าว เพราะเห็นว่ามีผลกระทบต่อวิถีชีวิตชาวนาในการผสมพันธุ์และขยายพันธุ์ข้าวแม้บทบาททั้งหมดจะอยู่ในความรับผิดชอบของกรมการข้าวแต่ว่าหน่วยงานนี้กลับเป็นไปในลักษณะทางวิชาการ ไม่ได้มีหน้าที่บังคับใช้กฎหมายมีโครงสร้างไม่ทั่วถึงทุกจังหวัดจึงเกรงว่าจะไม่สามารถปฏิบัติตามร่างกฎหมายนี้ได้ รัฐมนตรีเกษตรบอกการรับรองพันธุ์ข้าวและการขึ้นทะเบียนผู้ประกอบการค้าพันธุ์ข้าวก็มีกฎหมายพันธุ์พืชและรักษาพันธุ์พืชอยู่แล้วมีหลักการที่สามารถใช้ได้เหมือนกันทราบว่ากรรมาธิการได้ปรับแก้ถ้อยคำเรียบร้อยแล้วส่วนรายละเอียดจะเป็นยังไงต้องรอดูอีกครั้งและขอย้ำอีกครั้งว่ากฎหมายฉบับนี้ไม่ได้ออกโดยกระทรวงเกษตรหรือรัฐบาลแต่ออกโดยสนชก็แม่น้ำสายเดียวกันนั่นแหละแต่ก็ได้รับฟังเสียงประชาชนมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
วันนี้มีหัวข่าวงี้สนชยืมมือเครือข่ายชาวนาหนุนร่างพรบข้าวเออยืมมือยังไง
อืม
ลองไปดูนะครับวันนี้กรรมาธิการวิสามัญพิจารณากฎหมายเนี่ยพรบข้าวที่มีพลเอกมารุตปัจโชตสิงห์เป็นประธานได้เชิญตัวแทนเครือข่ายชาวนากว่าเจ็ดสิบคน
ค่ะ
นำโดยนายระวีรุ่งเรืองประธานเครือข่ายชาวนาไทยเข้ารับฟังเนื้อหาของร่างพรบข้าวที่เตรียมเข้าสู่การพิจารณาของสนชวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์คือวันพุธนี้
พุธนี้ อืม
นะก่อนจะเข้าสู่การชี้แจงของกรรมาธิการก็ปรากฏว่าประธานสนชพรเพชรวิชิตชนชัยที่เข้าร่วม ห้องประชุมตอนต้นบอกกับตัวแทนชาวนาว่า จะพิจารณาบทบัญญัตินี้เพื่อเป็นประโยชน์กับเกษตรกรมากที่สุดและพร้อมรับทุกความเห็นมาพิจารณาในที่ประชุมประเด็นที่เป็นข้อวิจารณ์รวมถึงถ้อยคำที่ยังคลุมเครือที่ประชุมซึ่งมีสนชทั้งสองร้อยคนจะช่วยพิจารณาเพื่อประโยชน์ของอาชีพชาวนาส่วนคุณสมชายแสวงการเลขานุการของกรรมาธิการวิสามัญกิจการสภาหรือว่าวิปสนชบอกว่าในวันประชุมวันพุธนี้ขอเชิญตัวแทนเครือข่ายชาวนาร่วมฟังการพิจารณาในห้องประชุม ซึ่งเป็นเพียงการเข้ามารับฟังนะไม่ใช่ให้เข้ามาประท้วงแต่ว่าการพิจารณาร่างกฎหมายนี้ยืนยันว่าเป็นประโยชน์กับชาวนาอย่างแท้จริง
ผู้สื่อข่าวรายงานว่าตัวแทนชาวนาที่ร่วมรับฟังคำชี้แจงของกรรมาธิการเสนอความเห็นเพื่อปรับปรุงร่างกฎหมายอาทิกำหนดให้มีโรงเรียนชาวนาเพื่อรวบรวมองค์ความรู้ของเกษตรกรและพัฒนาต่อยอดการพัฒนาและอนุรักษ์พันธุ์ข้าวพื้นเมืองด้วยกระบวนการของเครือข่ายชาวนาแทนที่จะให้หน่วยงานของรัฐดำเนินการกำหนดให้มีกองทุนเพื่อชาวนากำหนดให้มีตัวแทนคณะกรรมการนโยบายและบริหารจัดการข้าวหรือกบข.
ระดับอำเภอและก็ระดับจังหวัด และมีหน้าที่ดูแลข้อพิพาทหรือไกล่เกลี่ยการขายข้าว รวมถึงจัดสรรงบประมาณให้เครือข่ายชาวนาในสัดส่วน และในสัดส่วนของกรรมการกบขและอนุกรรมการกำหนดกระบวนการได้มาซึ่งกรรมการในสัดส่วนของตัวแทนเกษตรกรเนี่ยควรจะให้เครือข่ายชาวนาที่มาร่วมเนี่ยแหละ
อืม
เป็นผู้คัดเลือกกันเองก่อนเสนอรัฐมนตรีเกษตรแต่งตั้ง
ครับ ที่น่าสังเกตก็คือเนี่ยครับที่เห็นบนหน้าจอเนี่ยนะตัวแทนชาวนาที่ร่วมประชุมนอกจากสะท้อนความเห็นแล้วยังกล่าวชื่นชม
ฮะ
ผ่านป้ายข้อความแสดงการสนับสนุนเช่นสมคิดจาตุศรีพิทักษ์รองนายกขอขอบคุณที่ท่านสมคิดนำนโยบายประชารัฐมาช่วยเหลือชาวนาช่วยยกระดับการทำนา
อ๋อ
ขอบคุณพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่ยอมให้พิจารณาร่างพรบข้าวพศจุดๆและเตรียมทำให้แล้วเสร็จในรัฐบาลชุดปัจจุบัน
อืม ค่ะ
แล้วก็แสดงความเห็นในทำนองสนับสนุนร่างพรบข้าวฉบับสนช
อืม
ด้วยการยกมือสนับสนุนให้สนชผ่านการพิจารณาในวันพุธนี้เลย
อือหือ
ท่ามกลางเสียงวิจารณ์ว่าเอ๊ะนี่
ยืมมือชาวนาไปหรือเปล่า
จัดตั้งมาเปล่า <laughs> จัดตั้งมาหรือเปล่า
จะ
ครับแล้วก็มีการให้สัมภาษณ์ของคุณกิติศักดิ์รัตนวราหะ
ค่ะ
กรรมาธิการที่พูดในที่ประชุมนะครับว่าเนี่ยมีฝ่ายการเมืองขอร้องให้ยุติการพิจารณาร่างพรบข้าวและให้ยกไปพิจารณาในรัฐบาลหลังเลือกตั้งได้ไหม
อืม
แต่ผมมองว่าถ้าเขาจะทำจริงทำไมต้องรอ
ค่ะ
ผมยืนยันว่าไม่มีผลประโยชน์หรือธุรกิจอยู่เบื้องหลัง ขอให้สังคมเข้าใจว่าร่างกฎหมายเนี่ยผ่านการพิจารณา จะมีผลกระทบเล็กน้อยเท่านั้นกับผู้ประกอบการโรงสีเพื่อให้ปรับตัวได้แต่มันจะไปช่วยลดความเหลื่อมล้ำและมันจะช่วยแก้ปัญหาที่ชาวนาถูกเอาเปรียบนะ
ค่ะ อืม ผู้สื่อข่าวก็รายงานนะคะว่าสำหรับร่างพรบข้าวพศที่จะเข้าสู่ที่ประชุมสนช ในวาระสองและวาระสามพุธนี้เนี่ยเป็นเรื่องด่วนลำดับที่สองนะคะโดยกรรมาธิการแก้ไขบทบัญญัติเป็นจำนวนมากทั้งนี้ไม่มีกรรมาธิการสงวนความเห็นและมีสนชที่เสนอคำแปรยติสองท่านก็คือพลเรือเอกนพดลโชคระดมและพลเรือเอกชัยวัฒน์เอี่ยมสมุทรขณะที่ประเด็นที่สังคมกังวลต่อกรณีการกำกับเครือข่ายชาวนาที่ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวไว้แจกเครือข่าย
อืม
ขายในเครือข่ายที่ร่างกฎหมายกำหนดให้ต้องได้รับการรับรองพันธุ์ข้าวจากกรมการข้าวเท่านั้น
อืม
แล้วก็อาจจะเปิดช่องเอื้อประโยชน์กับนายทุนที่ขายเมล็ดเมล็ดพันธุ์ข้าวซึ่งทางกรรมาธิการเขายืนยันว่าจะไม่มีกรณีการรับรองพันธุ์ข้าวของชาวนาเพื่อซื้อขาย
ครับมีข้อสังเกตจาก ดรธนกฤตวรธนัชชากุล
ค่ะ
นะได้โพสต์ Facebook เกี่ยวกับเรื่องนี้ท่านเป็นอัยการนะครับ
อืม
แต่ก่อนจะไปตรงนั้นเนี่ย ไปดูความเห็นของนักการเมืองหน่อย
ค่ะค่ะ
ประชาธิปัตย์วันนี้เขาตั้งโต๊ะแถลงเรื่องนี้ว่าเขาคัดค้าน ร่างพรบข้าวในแง่มุมไหนอย่างไร
อืม
ไปฟังนะครับสุภชัยศรีล่ากรรมการนโยบายของพรรคประชาธิปัตย์ครับ คุณสุประชัยบอกว่าในมาตรา ยี่สิบ นะเขียนว่าเพื่อประโยชน์ในการจัดทำข้อมูลข้าวเปลือกรวมทั้งเพิ่มประสิทธิภาพการตรวจสอบติดตามและเฝ้าระวังการซื้อขายข้าวเปลือกโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายเนี่ยเขาให้ผู้รับซื้อออกใบรับซื้อทุกครั้งเพื่อเป็นหลักฐานในการรับซื้อและส่งสำเนาการรับซื้อไปให้กรมการข้าวโดยมุ่งเน้นการใช้วิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์แปลว่านับจากนี้ทำไมครับ ถ้าชาวนาไปขายข้าวที่โรงสี
อืม
ต้องมีการออกใบรับซื้อและแจ้งไปยังกรมการข้าวประเด็นสำคัญคือเมื่อมีการแจ้งแปลว่าโรงสีต้องออกใบรับว่าซื้อข้าวชนิดไหนจากใครแปลงใดเท่ากับว่าพันธุ์ข้าวนั้นเนี่ย ต้องผ่านการอนุมัติจากกรมการข้าวเท่านั้นถึงจะสามารถซื้อขายได้
อืม
ชาวนาสามารถเก็บพันธุ์ข้าวเองไว้ใช้เองได้แต่ว่าปลายทางอยู่ที่โรงสีที่จะซื้อข้าวเฉพาะพันธุ์ที่ต้องการเท่านั้นทำให้ระบบการค้าข้าว มันจะถูกควบคุมตั้งแต่เมล็ดพันธุ์ข้าวเป็นต้นไป
อืม
นั่นก็คือกลุ่มนักธุรกิจที่ควบคุมเมล็ดพันธุ์ที่เป็นปัจจัยสำคัญของการผลิตเท่ากับว่าควบคุมระบบพันธุ์ข้าวของประเทศโดยรวม
อืม
เพื่อประเด็นนี้เราท้วงติง ไปยังนายกิตติศักดิ์ แต่นายกิตติศักดิ์ไม่สามารถชี้แจงได้ว่าถ้าโรงสีรับซื้อเฉพาะพันธุ์ที่ต้องการ
ค่ะ
และตรงกับที่บางกลุ่มจำหน่ายที่อาจจะเป็นกลุ่มทุนใหญ่เพียงไม่กี่กลุ่มเนี่ยมันก็จะถูกคล้ายๆว่าควบคุมตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำถ้าโรงสีไม่ซื้อก็จบถูกไหมครับ
ค่ะ อืม
ทำไปเถอะทำทำไมถ้าโรงสีไม่ซื้อก็จบและน่าเป็นห่วงมากเพราะว่าเคยเจอชาวนาที่เก็บข้าวไว้เองมีถึง หนึ่งร้อยหนึ่งสายพันธุ์
ค่ะ
และกว่าจะได้พันธุ์ข้าวกว่าจะต้องปลูกกว่าจะเก็บพันธุ์สี่ปีถึงจะได้พันธุ์ข้าวที่ดียุ่งยากมากแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่พรบฉบับนี้ออกมาปุ๊บคนที่จะรับรองว่าเป็นสายพันธุ์ข้าวที่ได้รับการรับรองหรือไม่ไปอยู่ที่ราชการ
อืม
ชาวนาเข้าไม่ถึงกระบวนการนี้
ค่ะ
ประเด็นที่สองไม่มีสาระในเรื่องของ ฟาร์ม smart farm ซึ่งเป็นความตั้งใจของพรรคประชาธิปัตย์เรากำหนดแนวทางการพัฒนาการเกษตรไว้สาระเรื่องนี้ก็ไม่ปรากฏเช่นเดียวกัน และโดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเด็นที่สามคือเรื่องของ Young Smart Farmer หรือกลุ่มที่เป็นทายาทชาวนา เราจะสร้างชาวนารุ่นใหม่ขึ้นมาอย่างไรก็ไม่ปรากฏในพระราชบัญญัติข้าวเช่นเดียวกัน เพียงว่ายิ่งกว่านั้นข้อกังวลใจของเรา ปรากฏในมาตราที่ยี่สิบ ผมขออนุญาตนำเรียนสาระในมาตรายี่สิบเพื่อให้ พวกเราได้เข้าใจตรงกันนะครับ สาระในมาตราที่ยี่สิบเขียนไว้อย่างชัดเจนว่า ถ้าเมื่อ มีการ ซื้อข้าว สาระในมาตราที่ยี่สิบบอกว่า เพื่อประโยชน์ในการจัดทำระบบข้อมูลข้าวเปลือกของประเทศ รวมทั้งเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ การตรวจสอบติดตามและเฝ้าระวังการซื้อขายข้าวเปลือก โดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย ให้ผู้รับซื้อข้าวเปลือก ออกใบรับซื้อข้าวเปลือกทุกครั้ง เพื่อเป็นหลักฐานในการรับซื้อข้าวเปลือก และให้ส่งสำเนาใบรับซื้อข้าวเปลือกไปให้กรมการข้าว โดยมุ่งเน้นการใช้วิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์ นั่นแปลว่านับจากนี้ไปถ้าชาวนาไปขายข้าวที่โรงสี โรงสีก็ต้องออกใบรับซื้อและแจ้งเอกสารการรับซื้อนั้นมายังกรมการข้าว ประเด็นสำคัญอยู่ที่ว่าเมื่อใดที่มีการแจ้ง นั่นแปลว่า โรงสีก็จะต้องออกใบรับว่าคุณซื้อข้าวชนิดใด จากชาวนาท่านใด จากแปลงนาใด ความเกี่ยวโยงที่ผมกำลังจะนำเรียนให้เห็นภาพก็คือว่า ถ้าเผื่อว่ามีการแจ้งเรื่องนี้นั่นเท่ากับว่าพันธุ์ข้าวซึ่งตามพระราชบัญญัติข้าวต้องเป็นพันธุ์ข้าวที่ ผ่านการอนุมัติโดยกรมการข้าวเท่านั้นจึงจะสามารถซื้อขาย
คนที่ห่วงใยอีกท่านหนึ่งก็คือดรธนกฤษวรธนัชชากุลโพสต์
ค่ะ
Facebook แล้วก็สรุปได้ว่าร่างพรบข้าวที่อยู่ในมือสนชตอนนี้มีบทกำหนดโทษชาวนาที่จำหน่ายเมล็ดข้าว
อืม อืม
แล้วมันจะกลายเป็น ร่างอวตารใหม่ที่อิงพรบพันธุ์พืช
ค่ะ
แถมไปบัญญัติถ้อยคำเพื่อประโยชน์ทางการค้าตรงนี้
อืม
มันไม่ชัดเจนซึ่งความไม่ชัดเจนเนี่ยมันทำให้ชาวนาจะเสี่ยงโดนคดีอาญาแล้วก็ถูกจำกัดทางเลือกของ สายพันธุ์ข้าวของไทยแล้วมันจะส่งผลถึงกระทบถึงวิถีชาวนาไทยด้วยนะครับ
อืม ค่ะ
ลองดูตอนหนึ่งท่านได้เขียนไว้อย่างนี้นะครับบอกว่าบทบัญญัติตามร่างพรบข้าวอาจส่งผลกระทบต่อวิถีชีวิตการทำนาปลูกข้าวของชาวนาไทยและการพัฒนาพันธุ์ข้าวในหลายๆกรณีอีกทั้งยังอาจจะมีความไม่ชัดเจนของความผิดทางอาญาในกรณีของการขายหรือการจำหน่าย ซึ่งมีประเด็นปัญหาเรื่อง ในเครื่องหมายคำพูดเพื่อประโยชน์ทางการค้าด้วยนั้นจึงควรที่สนชจะได้พิจารณาและรับฟังความเห็นจากผู้คนที่เกี่ยวข้องในวงการต่างๆให้รอบด้านเพราะแม้แต่ร่างพรบข้าวที่เสนอโดยสมาชิกสนชเองก็ยังถูกกรรมาธิการปรับแก้ไขเพิ่มเติมร่างเป็นจำนวนมาก
ค่ะ อืม
แทบจะตลอดทั้งร่าง
อืม
นะในช่วงเวลาแค่เดือนครึ่ง ถ้าสนชจะรับฟังความคิดเห็นจากผู้เกี่ยวข้องเพิ่มเติมย่อมจะมีข้อเสนอแนะที่ดีและเป็นประโยชน์ในการปรับปรุงแก้ไขเพิ่มเติมร่างพรบข้าวให้ถูกต้องเหมาะสมและเป็นประโยชน์มากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นถึงแม้ในขณะนี้กรรมาธิการจะพิจารณาร่างพรบข้าวในวาระสองเสร็จสิ้นแล้ว
ค่ะ
สนชก็ยังไม่ควรที่จะรีบเร่งนำพรบข้าวเข้าสู่การพิจารณาของสนชในวาระสามโดยทันที
ค่ะ
ควรจะชะลอการพิจารณาข้าวไว้ก่อน
อืม
เพื่อรับฟังความเห็นจากผู้มีส่วนเกี่ยวข้องให้ถี่ถ้วนรอบคอบและให้ได้ความครบถ้วนเสียก่อน
อืมเอ๊ะวันนี้ประเด็นเรื่องข้าวนายกก็ให้สัมภาษณ์
ครับ นะครับ
เอาไว้เหมือนกันนะคะนายกรัฐมนตรีก็บอกว่า ได้มีการปรารภในที่ประชุมครม.นะเน้นย้ำรัฐมนตรีแล้วก็เจ้าหน้าที่ให้ตรวจสอบประเด็นข่าวที่มีการเผยแพร่ทั้งสื่อหลักแล้วก็โซเชียลบอกหากพบข้อมูลที่มีการบิดเบือนให้รีบชี้แจงไม่ให้กระจายในวงกว้างแล้วมาแก้ไขที่หลังโดยเฉพาะเรื่องของพรบข้าวเนี่ยนายกบอกว่า อยากให้ประชาชนรับฟังการสื่อสารในช่องทางรัฐบาลจะได้เชื่อมั่นว่าเป็นข้อมูลที่ถูกต้องเช่นกรณีร่างพรบข้าวที่พูดกันออกมาว่าประชาชนจะได้รับผลกระทบเนี่ยเรื่องนี้อยากให้ฟังผู้เสนอซึ่งสนช.เป็นผู้เสนอร่างดังกล่าวว่ารายละเอียดเป็นยังไง ไปฟังสนช.ดีกว่าไปรับฟังการแชร์ที่ไม่ถูกต้อง
อ่านั่นแหละ
นายกจี้แจงข่าวบิดเบือนอย่าให้กระจายวงกว้างแนะกฎหมายข้าวให้รอฟังสนช.
ไปฟังครับ
บางทีมัน เรื่องพรบข้าวอันนี้เป็นเรื่องของกฎหมายที่ ไม่ใช่กฎหมายที่รัฐบาลเสนอขึ้นไปนะเป็นกฎหมายที่สนชเขาขึ้นเขาเสนอขึ้นมา แต่เนื่องจากมาเกี่ยวข้องกับหน่วยงานมาเกี่ยวข้องกับการใช้จ่ายงบประมาณภาครัฐด้วยก็เลยจำเป็นต้องให้รัฐบาล นะเข้ามาพิจารณาด้วยรัฐบาลก็พิจารณาแล้วก็ส่งกลับไปแล้วก็ขอให้มีการปรับแก้ต่างๆในประเด็นที่มันมีปัญหาอยู่แล้วทั้งหมดคราวนี้สิ่งที่เอามาแพร่กันมานี้บางทีก็เอา เอาอันที่ไม่ใช่ตัวจริงเอามาแพร่กันมันก็จะทำให้เกิดความเกลียดชังกันไปทั่วไปทั้งหมดทั้งที่เจตนารมณ์นะของทั้งสนชทั้งรัฐบาลก็มุ่งหวังจะดูแลเกษตรกรให้มากยิ่งขึ้น นะไม่ถูกอะไรล่ะเอารัดเอาเปรียบจากใครก็แล้วแต่ แต่เขาก็เขียนไว้แล้วว่าไม่มีผลกระทบกับเกษตรกรทั้งสิ้น เรื่องการเก็บอะไรล่ะเมล็ดพันธุ์การแลกเปลี่ยน การขายในส่วนของเมล็ดพันธุ์ของเกษตรกรเองไม่ได้มีผลอะไร เพียงแต่ว่าไปดูในส่วนของที่มาจาก ในภาคเอกชนดูที่ว่าจะทำยังไงนะอันนั้นเวลาขออนุญาต บริษัทบริษัทต่างๆมันก็ต้องมีกติกาเขาอยู่แล้วล่ะมันต้องมีการรับรองพันธุ์อะไรต่างๆเท่าที่ผมสอบถามนะพันธุ์ข้าวจริงในประเทศไทยมีเท่าไหร่รู้ไหมมีเท่าไหร่ไหม สองหมื่นกว่าพัน เพราะเขาผสมไปผสมมามันก็ไปเรื่อยไง คราวนี้การที่จะเอาสองหมื่นกว่าพันมาขึ้นทะเบียนพร้อมกันมันเป็นไปไม่ได้นะในทางปฏิบัติแต่มันก็ทยอยขึ้นมาตอนนี้มีร้อยร้อยสี่สิบแปดพันมั้งที่ขึ้นมาพันธุ์ข้าวหลักนะ คำว่าพันธุ์ข้าวหลักก็คือเป็นพันธุ์ข้าวหลักที่ที่ มีผลผลิตสูง มีราคาดีปลูกแล้วได้ผลผลิตออกมาในเกณฑ์ดีอันนั้นเขาขึ้นทะเบียนไปแล้วนะที่เหลือก็เดี๋ยวก็ทยอยขึ้นทะเบียนไปตามลำดับนะถ้าเราไป ไปตั้งแต่ตอนแรกเลยในส่วนของเกษตรกรมันก็มีการวิจัยพัฒนาตรงโน้นขึ้นมาไงเพราะฉะนั้นเราก็ถึงเว้นให้เกษตรกร เพราะชาวนาเองมันมีการผลิตเมล็ดข้าวมาสามสูตรด้วยกันที่หนึ่งจากกรมการข้าวก็ไม่เกินแสนแสนตันต่อปีนะ ในส่วนของตรงโน้นก็ประมาณสองแสนกว่าตันของสหกรณ์นะ ชาวนานะสหกรณ์เกษตรกรอันที่สามก็คือในส่วนของ บริษัทห้างร้านต่างๆก็อีกสองแสนกว่าทั้งหมดมันใช้เป็นล้านล้านตันนะ นะต้องเข้าใจตัวนี้ก่อนไม่งั้นก็ตีกันเละไปหมดอ่ะเข้าใจไหม เพราะฉะนั้นก็ยืนยันว่าความมุ่งหวังของรัฐบาลเนี่ยเป็นมุ่งหวังเพื่อจะดูแลเกษตรกร แต่มันก็จะเป็นต้องมีกติกาเขาที่กติกามันมากน้อยเกินไปก็ต้องพิจารณาในสนชนะเพราะฉะนั้นสนชเองเขาก็คงไม่ได้มุ่งหวังที่จะจะ เอาเป็นเอาตายกับใครทั้งสิ้นนะเพียงแต่ว่า วัตถุสำคัญก็คือดูแลพี่น้องเกษตรกร ไม่ถูกการเอารัดเอาเปรียบนะเพราะฉะนั้นเราต้องไว้ใจกันตรงนี้ถ้าไม่ไว้ใจกันเลยมันก็ทำอะไรไม่สักอย่างจะเห็นได้ว่ากฎหมายที่ออกมาหลายร้อยฉบับเนี่ยมันก็ออกมาได้นะออกมาได้แล้วก็มีผลต่อการบริหารงาน มา สี่ห้า ปีที่ผ่านมาถ้าไม่ออกกฎหมายมันก็ทำอะไรไม่ได้อีก ในส่วนของการหาเสียงเป็นเรื่องของอนาคตที่เขาจะให้โนไทนีไปว่ากันมาวันหน้าเนี่ย
ยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นจุดยืนของพลเอกประยุทธ์ต่อเรื่องสำคัญ
อืม
ของประเทศเรื่องหนึ่งคือเรื่องทำไมไม่แบนพาราควอต
อืมเดี๋ยวไปฟังนะ
สักครู่ครับ